สพฐ.ประชุมการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนร่วมทดลองการสอนออนไลน์ผ่านระบบ Conference เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2564 ดร.กวินเกียรติ นนพละ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เป็นประธานเปิดการประชุมออนไลน์ โครงการโรงเรียนร่วมทดลองการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านระบบ Conference ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมกับโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ และสร้างความเข้าใจที่ตรงกันโดยได้คัดเลือกโรงเรียนที่มีการเรียนการสอนออนไลน์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจำนวน 293 โรงเรียนจาก 223 เขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ และจัดกลุ่มโรงเรียนให้ใช้งานในระบบ 3 แพลตฟอร์มได้แก่ WebEx จำนวน 98 โรงเรียน AccuLearn จำนวน 98 โรงเรียน และ BrainCloud จำนวน 97 โรงเรียน มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและศึกษานิเทศ ที่กำกับดูแลการศึกษาทางไกล รวมทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนและครูผู้สอนที่รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย